สวัสดีทุกคนครับวันนี้เป็นเกม Roblox กับแบบ Steal a Brainrot ฮู้ซึ่งวันนี้เราจะเป็นเกมนี้ครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เราต้องขโมยนะ เป็นขโมย Italian Brainrot แต่ว่าเนี่ยเราไม่ต้องขโมยก็ได้ เพราะเราสามารถเก็บจากตรงนี้ก็ได้ แต่มันต้องใช้เงินนะ ก็คือเราเนี่ยจะขโมยแบบนี้นะทุกคน เนี่ย อันนี้ขโมยไปได้นะ เพราะว่าอันนี้โอ้ยเพื่อนจะตบซิเรายังไม่ได้ขโมย เราแค่ทดสอบเฉยๆ แต่เราก็ยังไม่มีอะไรด้วย นะฮะอ๋อนี่ไงมีนูบ ล็อกฐาน อ๋อ ชึบนี่ไง อันนี้เขามีไม้กระบอกของทุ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 งสะฮูดอะเวลาเพื่อนมาขโมยของเราเราก็จะฟาดนะนี่ฟาดแบบนี้ นะฮะ โอ้เพื่อน ยังรวยเราขโมย มี102แฮะ ตามตอนนี้มี102เมย์จะขโมยได้บ้างครับ ลิลิลาลิลา แล้วก็ นูบนูบมันนูบ ซื้อเจ้านูบ เย่มาแล้ว เจ้านูบ ไปเลยเย่ เอาไปขาย ชื่อ โอเคมีตัง 2.92K เอาตัว นี่แล้วกัน มาแล้วนะฮะแล้วก็เอาหมูตัวนี้ด้วย ชื่อ นกตัวนี้ไหมไม่เอา เอาลิลาลิลาดีกว่า มาเลยลิลิลาลิลา โอ้มีบรื้อบรื้อปัตตะเพียนโอ้ยเด็ดตังค์ไม่พอแฮะ โอ้ยตัวนี้ทิปปี้ท็อปปี้ ตังค์ไม่พอเหมือนกันแฮะ เฮ้ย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  ล็อกฐานแป๊บ ชื่อโอเค ขาย เราจะไม่เก็บไว้ เราจะขายไปเลย ชึบ แต่ขายลีลีลาลีลา โอเค 2.31K ฮะ อยากให้ของเพื่อนเปิดจังเลยจะได้ขโมย ใครขโมยเราฟาดนะครับเราก็สามารถฟาดเพื่อนได้ตัวที่เพื่อนไม่ต้องขโมย นี่ฟาดเพื่อนนี่ <laughs> เอาไว้เล่นแบบนี้ไงฟาดเข้าไปฟาดฟาดเฮ้ยโดนตี มาแล้ว เฮ้ยทุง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 สู้เลยเฮ้ยเฮ้ยซื้อ ตังพอไหมไม่พอด้วยโอ้โหเสียดายว่ะ ตัวนี้ตังพอเอามาเลย ลิลิไลล่ะ การ์ด ตังไม่พอ ตัวนี้ นี่ครับเข้าเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกฐานล็อกฐานก่อน โอเคขายเลยทุกคน ชื่อเราจะไม่เก็บไว้นะเราจะขายไปเลย ชึบ อยากฟาดกับเพื่อนแบบเฮ้ยคนนี้เขาชื่อทาราเลโรทาราล่ะเฮ้ยขโมยเหรอขโมยเพื่อนไม่ดีนะขโมยของเพื่อนไม่ดีนะเราจะ โอ้ยทำไมโดนแช่แข็งเอ้ยเพื่อน ไม่ได้โดนแช่แข็งนี่เพื่อนมีเมดูซ่าทำให้เรากลายเป็นหินโอ้ยโอ้ยโดนต่อย โดนตบ โอ้ย ใครบ้างเนี่ย เอ้ยเพื่อนจะมาตบเรา มาแล้ว ตบ เอ้ย โว้ โอเคตอนนี้มี 1.4K เอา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  เอาเพื่อน อยากตบกับเพื่อนมากกว่า มาดิอยากตีว่ะอยากตีเพื่อนไม่ได้อยากขโมยแล้วอยากตีเพื่อนเฮ้ยสวยสวยแล้ว โอ้โหไม่ทัน มา เราคือไปชั้นบน ไม่แต่เพื่อนชั้นบนไม่มีอะไรเลย โห อยากขโมยของเพื่อนคนนี้จังเลย มีแต่ตัวดีๆ เอามีคนเข้าไปแล้ว ขโมยเลย เอาขโมยแล้วครับเอาแล้วโอ้ย โอ้โห มีคนจะจ้องจะเล่นนะฮะ เออของเรา ล็อกก่อน ซื้อตัวไหนดีเอ่ยตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ซื้อเจ้านูบ โอเค นี่ฮะ มาเลยเจ้านูบโอเค โอ้ตั้งมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเก็บดองเอาไว้นะฮะ โอเค โอเคตอนนี้ปิดล้อมไว้นะฮะ รอดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ปิด ปิดแล้วนะฮะ จะขายเลยไหมจะขายหรือเปล่า หวดกับเพื่อนกันดีกว่า ไหนว่าเพื่อนอยากหวดเพื่อนอะ อยากหวดกับเพื่อนอะรู้จักเปล่าอยากหวด อยากหวด โอเคขายเลยกันไม่รอแล้ว อาชือ อาชือ เฮ้ยมีลาลีลิลีลาลีลาเวอร์ชันเลยนะ โอ้เวอร์ชันอะไรนะ คอมมอนบัตรเรด ชื่ออะไรไม่รู้ ขโมยเลย เอาสวยแล้ว โอ้โห คือโดนเมลูซ่าโอ้ย อะไรครับเนี่ย เฮีย ลิลิไลลิละอัสลละ แล้วจะออกไปไงเนี่ย ไป โอ้ย ตีกับเพื่อนแล้วไม่นี่แหละ โอ้โหโดนเมดูซ่าอีกแล้ว มาดิเอามีคนขโมยไปแล้ว เฮ้อ มาดิ โอ้ย เพื่อนก็ลงไปเหมือนกัน นะฮะ โอ้โห อยากออกไปแล้วอะ ร้านค้า มีได้ไหม อะไรก็มันก็ไม่รู้ โอ้ออกได้แล้วออกได้แล้วเอ้ยปิดล็อกนะเพื่อนขอออกไปก่อน โอ้ย ไปเอ้ย เกิดมาก็ได้ โอเค ซื้ออะไรดี เอาตัว ที่ปิดเราติดตังค์ไม่พอ เอาหมูก็ได้ นุ๊บมาเหมือนเดิม โอ้ 10K คาปูชิโน่เอสซาซิโน่ มี148ครับโอ้ยนี่คือร้านค้าเหรอ อ๋อก็นั่นแหละ โอเค อ๋อใช่คนนี้ของเรา ล็อก What do you do? ถ้าใครมาขโมยนะจะหวดให้หัวแตกเลยคอยดู มาดิ อยากฟัดกับเพื่อนก่อนมา ไปฟัดกับเพื่อนกันดีกว่า คนนี้เขาชื่อตาลเล่โลตาลละ มาดิ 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 เอาไงเราโอ้โห ขโมยเพื่อนไม่ดีนะ ฮะ เอาไง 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 เอายังไง มาดิ จุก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  เอาดิ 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 เอาไง โอ้ย โดนต่อยไปเหมือนกัน นะฮะ โอ้โห โดนเมดูซ่า ของใครเนี่ย โอ้ย โอเค โอ้โห ฐานเปิดแล้ว ล็อกฐานแป๊บนึง โอเค ขายเลยแล้วกัน นี่ โอเค เก็บนูบ มาแล้ว เราจะเอาแต่นูบ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยลิลิลาลิลา เฮ้ยอะไรลิลิลาลิลาอะไร ไม่รู้ อยากฟัดกับเพื่อน มาดิ โอ้ยโหโดนเมดูซ่าอีกแล้ว ไม่ชอบเลย มา โอเค เราเก็บดองไปก่อนนะ ให้มันได้ตังค์เยอะๆ โอเค ซื้อตัวลิลิลาลิลาเอามาเลย ปือปือปลาตะเคียนยังไม่เอา อุ้ยลิลิลาลิลาเวอร์ชันทอง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ 1K อะตัวนี้ เอามาเลย พอหรือเปล่า หวดกับเพื่อนกันดีกว่ามา เฮ้ยเพื่อนอยากหวดกับนายโอ้ย เพื่อนไปไหน วิ่งโคตรไว โอ้โห โอเค โอ้ ตอนนี้ผมมี5ตัวนะผมมี5ตัวครับตอนนี้ รอก่อน เก็บดองไว้ให้มันได้ตังค์เยอะล็อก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  ห้ามใครมาขโมยนะฮะ มาหวดกับเพื่อนดีกว่าโอ้ยหายไปอีกแล้ว มาดิ มาดิ เอาขโมยเพื่อนเอาไม่ใช่นี่ขายเขาเอง โอเคผมไม่รอแล้วผมขายเลยแล้วกัน เซล ปึ๋ง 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 ปึ้งโอ้ย2.1 แก้ว โหตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย มีแต่ตัวแปลกๆนะใน Italian Brainrot นี่คือชิมปาซินีบานานีนี่ แล้วก็มีแตงโม โอ้มีกุสติกุสก็มาด้วยฮะ โอเค ปิดคลิปแล้วดีกว่า เออมันจะปิดคลิปแล้ว ชู โอเคทุกคนก็สำหรับคลิป โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย